เนี่ยมากินน้ำกันครับ ระหว่างเนาะ
หนู
มือใหม่หัดไทย
หนูยังกินไม่ได้หนูกินไม่ได้
ไทยได้ไปจากคลิปนึงพี่น้องเลย สวัสดีครับพบกับเราสองคนครับผมอสังหาพาทัวร์นะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับพามากินครับผม
สวัสดีค่ะ ป้าทั่ว
เห็นเขากินหลายอยากกินน้ำกันครับนี่ นี่นี่นี่เขาทำเจ้าหูเสียงกรอบฟังเสียงกรอบ โอ้ด่างกรอบเนาะน้ำเลย นี่นะครับไส้กรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งยุ่ง
เนาะ อ่ะมาแล้วก็ลุย
เราอย่าเพิ่งยุ่ง
ตรงกลางนี่เป็นบะหมี่แล้วพี่น้องเด้อ
ปรุงปรุง
ใส่ลงไป ปรุงไปเลย ปรุงไปเลย โอ้ยลืมเอาช้อนมาว่ะเอ้ยเอาง่ายๆบ้านๆเนาะไม่ต้องยากหรอกเนาะ
ในบ้าน
นี่ น้ำแดงน้ำแดงว้าย หยอดลงไปแล้วเอาหยอดลงตรงนี้แหละ น้องเอ้ย
หันไปทางโน้น
อืม อื
เออนั่นแหละเบิ่งละสีสัน
ม ไหนพี่น้อง บะหมี่หมูแดงกับ บริวารลูกชิ้น
ซินซิน
สุดยอด อ่ะ ปรุง อยากกินลูกชิ้นของหมักพี่น้องลุย เนาะเอาปรุงก่อนให้แล้วก่อนเลยอันนี้ต้อง เป็นบะหมี่ตรงกลางเป็นบะหมี่ ใส่เข้าไป เอาใส่อีกใส่อีก ใส่เบิดรส
ชิมก่อนมันจะเค็ม
เอา
มันจะหวานจะเปรี้ยว
มาแล้วก็ลุยอันนี้ผมซิมนี่เบิ่งก่อน <coughs> อันนี้มันต้องกินกับว่าน้ำจิ้มก็มีหลายแบบด้วยพี่น้องอันนี้เป็น น้ำจิ้มว่าเห็นบ่น้อน้ำจิ้มเฮียหยอดหยอดนี่น้ำจิ้มหนึ่งแบบ อันนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดนี่ซีฟู้ด นี่ แน่นอนเลยคือตัวนี้ น้ำจิ้มลูกชิ้นนี่นี่เอ้าว่าแล้วกับตัวนี้ก็ทดสอบไปเบิ่งก่อนเลย มันจะกรอบคือเขาวาบอนี่ ไส้กรอกในตำนาน
ชิมกัน เขาเนื้อว่าบุนี่
หืม
คุณยิ้วอยากกินด้วย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
อืม อืม แน่นอนพี่น้อง
อืม <laughs> เออเอาอ่ะเอาไหนพี่เอาอะไร
อืม อืม อ่ะ นี่ไส้กรอกแดงในตำนาน นี่ก็มี นี่ยังไงปูอัด ก็มีนี้ น่าจะเป็น ลูกชิ้นกุ้งบ่พี่น้องลูกชิ้นกุ้งอ่ะ มา ลองจิ้มไปเบิ่งนะ
อืมอืมลูกชิ้นปลา
อืม ลูกชิ้นกุ้ง นี่นี่ นี่เกี๊ยว ไข่นกกระทาเนาะ ตัวนี้นี่ แน่นอนเด็กๆชอบนี่หนังกรอบจะหน่อย
ใช้ตะเกียบวัฒนัทขออยากใจมือเด้อ
อืม อืม
หนูกินไม่ได้ หนูก็กินผลไม้ อืม อืมดูอร่อย
อืม เขาบอกว่า ฝรั่งกินเหล็ก เจ๊กกินไม้ ไทยกินมือ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น ล็อบบี้ลูกชิ้นปลาหลายๆคนล็อบบี้ต้องจิ้มซีฟู้ดนี่ จิ้มซีฟู้ด
เนี่ย หนูอยู่ตรงนี้แหละหนูนั่งอืม
อือหือ
ก็ดี
คีบเส้น
ก็ดีอยากกิน
อ่ะเดี๋ยวกินเส้นในเบื้องพี่น้อง นะ ผมนี่เป็นคนมักกินเส้นอยู่
อ่ะเรียกเรียกครับเรียก
อื
เรียกท่านผู้ชม เรียกพี่น้องเข้ามากินน้ำเร็ว
ม ใส่กระเกียว
อืม เรียกพี่น้องเข้ามาดูมากินกินข้าว เดี๋ยวสิกินข้าวเอาเอา
อืม
อืม เรื่องสิกรอบปะ
เข้ากัน ใส่กับตัวนี้
อือหือ เหนียว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหนูก็กินผลไม้นะหนูรอกินแอปเปิ้ลนะ ใช่ไหมทำงานก่อนตอนเนี้ยเรียกเรียก เรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อืม
เรียกท่านผู้ชมกินข้าว
เนาะมากินน้ำกันครับ เพราะว่าเนาะ
หนู
มือใหม่หัดไทย
หนูยังกินไม่ได้หนูกินไม่ได้
ไทยได้ไปจากคลิปนึงพี่น้องเลย
นี่ฉันเจอหน่อยขอไก่อยากกินน้ำ
ดังสโลแกนที่ว่าล่ะครับ สู้ไปคือเก่าแล้วน้อง อืม
<laughs> มันไม่กรอบเลย
วางนี่อันนี้ดีนี่ดีเดี๋ยว นี่นะ หนังกรอบ
ไม่กินไม่กิน
ผู้ใดมากผมในคอมเมนต์หน่อยได้พี่น้อง
มันหนักอันนี้หนูคิดไม่ได้
โอ้นี่กำลังเห็นพี่น้อง นี่อัน กุ้งอีกแบบหนึ่งนะ นายกระตักมาแล้ว อืม อืม ครับพี่น้อง กินอะไรที่เขามากมันแซ่บหมดแล้ว มันนี่กับเมนูง่ายๆคือกันนะพี่น้อง ลูกชิ้นทอด บะหมี่ <laughs>
ผู้อย่างตก
เหลืองลูกชิ้นระเบิด เสียงเดืองอะไรมันเนี่ย
ไม่เอา
ลืมซื้อผักแก้ม
อุ้ยเสียงดัง
ฝนมืดมากเลยขี้ข้านออกไป โอ้บึงมันนี่
ดีไม่เอา ลองที่หมูกันนะ
นั่งดีๆ
เนี่ย <laughs> ไม่ได้
อืม
เอาตะเกียบ มันหนักมันหนัก น่ะ ยืนถ้าไม่นิ่งนะเขาไม่ให้เป็นพรีเซนเตอร์นะถ้านิ่งๆอ่ะเขาจะให้เป็นพรีเซนเตอร์
เอามา หนังกรอบเนี่ยจะน้อยๆมันจะมีรุ่นหนึ่งเนาะมันมีอยู่บ่ซุมื้อนี้ อันน้อยๆเลยแหม จำนิ้วก้อยมือ อืมขอตา นะครับป้ามา อืมอยู่เงี้ย เอาเรียกก่อนเรียกผู้ชมก่อน
กินข้าว
กินข้าว พูดตามกินข้าว
ก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ่ะ เอาชมนี่กันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอยู่ โอเคเจอในไลฟ์สดครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย